สวัสดีครับ แม่ไปไหนลูกเด็กๆ สวัสดีครับพี่
C'est euh, c'est mieux
ขออนุญาตถ่ายเอาไป
ได้ได้ได้
ให้เพื่อนๆดูนะ นี่ครั้ง
ข้างไหน
ครั้งที่สองที่ผมผมเห็นต้นลงลองกอง
อ่า
<laughs> และครั้งแรกที่เห็นคนเขาเก็บลองกอง
จอดจอดอย่ามาจอดดิ เอาชิมดู ชิมชิมมารับ
ใจดีจังเลย
อันนี้คือ
ใจดีจังเลยให้พี่
ชิมเลย
หวานใช่ไหม
ชิมเลย
โอ้ชิมเลย โอ้มาเจอพี่เขากำลังปีนลองกองพอดีเลย ได้โอกาสกินลองกองจากต้นครั้งแรกในชีวิต <laughs> จริงๆเลยเนี่ย โอ้โหมาโชคดีมากเลยได้กินลองกองจากต้นครั้งแรกในชีวิต
Này,
ได้โอกาสมาซื้อเอ กิน อันนี้สะพานแขวนสะพานแขวนของคลองเอ่อคลองแสงที่มาจากที่มาจากอันนั้นไหมพี่น้องมาจากไอ เอ่อเขื่อนเขาเขื่อนเชี่ยวหลาน มาเพชรกับมะยางเล่นอยู่นี่แหละพี่น้อง ยางเล่นหามาเบิงมาเบิงไอ้นี่ต้นไอ้เขารูปหัวใจน่ะไหม เดี๋ยวเสียภาพไปเบิง อันนี้คือคลองแสง คลองมันนี้ไหลมาจากไหลมาจากเขื่อนไหลมาจากเขื่อนเชี่ยวหลาน เบิงเขามาเบิงเขารูปหัวใจพี่น้อง นี่แหละ หัวใจบ่าวเพชรมาอยู่นี่นี่เอง <laughs> หัวใจข่อยมาอยู่นี่นี่เองพี่น้องเอ้ย นี่อันนี้แหละเขาเอิ้นว่าคลองแสงไหลมาจาก ไหลมาจากเขื่อนเชี่ยวหลานครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้เด้อครับเจอกันคลิปต่อไป ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์กับบ่ไว้กับบ่ว่ากันพี่น้อง